วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม การเสริมแหนบแล้วก็ การทำสายย่อนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาจะเจาะรูนะครับ เจาะรูนิดนึงเพื่อย้ายหูแหนบขึ้นไปอยู่ด้านบน เรามาดูแหนบด้านบนกันครับ แหนบด้านบนจะมีอยู่ประมาณแค่3แผ่นนะ แหนบตัวนี้ก็เป็นของเดิมติดรถนะครับ แหนบตัวนี้ เป็นแหนบ2งอที่เสริมเข้าไปใหม่นะครับ จะมีทั้งงอหน้าและงอหลังนะครับ แหนบตัวนี้เป็นของติดรถ แล้วก็แหนบชุดล่างนี่จะเป็นแหนบ16มิลนะครับ 1 2 3 4 5 6 แหนบ16มิลก็จะมีประมาณ6แผ่นนะครับ ตัดไล่ระดับให้สวยๆนะครับ ส่วนแหนบข้างล่างอีก3แผ่นนั้นก็เป็นของเดิมติดรถมานะครับ เราก็ย้ายมาเอาไว้ใต้ล่าง3แผ่นนะครับ ที่เรียกว่าแหนบเดิมเนี่ยคำว่าแหนบเดิมที่ผมพูดแล้วก็ทำคลิปบ่อยๆเนี่ยคือแหนบเดิมก็คือเป็นของเดิมที่ติดรถมาเลยครับ ปกติของเขาก็จะมี5หรือ6แผ่นผมไม่แน่ใจนะฮะ เขาก็จะย้ายที่เป็นแบบแหนบแบบตรงๆแหนบรับน้ำหนักเนี่ยคือย้ายมาอยู่ด้านล่างของการเสริมแหนบ ทรงแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนะฮะ ทรงแหนบก็จะ โค้งนิดนึงนะครับแหนบกระดานไม่ตรงนะเป็นแหนบโค้งนิดนึงนะครับ ดัดโค้งหน่อยหนึ่ง ส่วนด้านหลังของเขาก็ดัดเหมือนกันนะครับดัดให้โค้งขึ้นมา บางคนที่เขา เซตแบบสายย่อนะฮะบางคนเขาก็ ไม่ได้ดัดก็มีแต่ใช้ลูกยางช่วยก็มีนะครับ ให้ปล่อยให้ตรงก็ได้แล้วก็ใช้ลูกยางช่วย แต่หรือจะดัดแหนบให้โค้งก็ได้นะครับก็จะเป็นทรงนี้16 มิล6แผ่นของเดิมเข้าไปอีก3นะครับ นี่ครับแหนบ2งอนะครับที่เสริมเข้าไปใหม่ของติดรถมาไม่มีนะครับชิ้นนี้ต้องเสริมนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงบุตเหล็กนะครับเป็นตรงเตงแบบสั้นอาจจะระบีได้ เนี่ยครับการเสริมแหนบ รับน้ำหนักได้ครับ 4-5 ตันรับได้แน่นอน คันนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างในการวางเพลานะฮะ ให้ดูทรงแหนบด้านในครับ นี่
อยู่ข้างนอกฝั่งนู้น
ทรงแหนบด้านในเห็นไหมฮะเราจะเห็นเลยว่า
ฝั่งรถทา ตรงในแกลลอนที่มันเป็นรูอยู่อะ
แหนบชุดนี้คือโค้งขึ้นเห็นไหมครับ
มันมีโซล่าอยู่ ที่ถังน้ำมันทะลุอะ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการติดตั้งนะครับนะฮะ ขาโชคไฟก็ติดตั้งด้านบนนะครับ ขาโชคไฟครับ ใส่ เต้าแหนบเข้าไป แล้วเดี๋ยวก็เขาก็จะยิง น็อตขันให้แน่น พาเพื่อนๆมาชมนะครับนะ การเสริมแหนบทำสายย่อ การเสริมแหนบการวางเพลาลอยนะครับใครชอบดูการปรับแต่งรถก็ เข้ามาชมได้ <laughs> ยิงออกอะ ไม่ครับไม่ครับ ไม่ โอ้โห สุดยอด
ในถังเหรอ ไอโอมเลยไหมเดี๋ยวมาตึง
อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะ
ใหม่ป้ายแดงเลย ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยนะครับ รับติดตั้งวางเพลาลอย เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ เซตสไตล์สายย่อก็เจาะคัสซีนิดนึงนะครับ ทำย่อนะครับจัดทรงย่อ ตอบโจทย์ครับโดนใจวัยรุ่นครับทำสายย่อครับวัยรุ่นชอบ เอาละคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตสำหรับรถคันนี้กันนิดนึงนะครับ รอชมคลิปต่อไปนะว่าคันนี้ จะใส่หัวดุมแบบไหนอย่างไร ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้ทีเด็ดแน่นอนนะครับ หัวดุมเขานั้น จะมีน็อตขันหัวดุมเพลา8ตัว และ น็อตขันล้อ5ตัว ที่ใหญ่ถึง18มิล เอารอติดตามชมนะครับ คันนี้นะครับจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะ คันนี้น่าจะเสร็จวันนี้แหละครับเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะ การเสริมแหนบครับ บูชเป็นบูชเหล็กนะครับอัดจระบีได้เห็นไหมครับจะมีหัวจระบีอยู่ตรงนี้ อัดจระบีได้ครับ เบรกหนาใหญ่มากเลยเบรก L ดูครับหนาใหญ่มาก
ไม่ได้ใส่เดียว ไม่ได้ใส่ที่กับแพ้
ปั๊มเบรกใหม่เลี่ยมกิ๊บ
มีเป็นกล้องวะ
ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยนะครับ รับติดตั้งวางเพลาลอย ก่อนที่จะขันสาแหรกให้ตึงนั้น เราต้องตีแหนบให้ตรงๆก่อน พอเราตีแหนบตรงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆยิงสาแหรกให้ตึง แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ เซ็ตรถไปใหม่นะครับนะฮะ เมื่อทำรถไปใหม่แล้วก็ควรที่จะต้อง ไปกวดสาแหรกของตัวเองให้แน่นขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าการเซ็ตรถนั้น ไม่ใช่ว่าจะขันสาแหรกเพียงแค่ครั้งเดียว เราต้องพยายามขันสาแหรกประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับนะฮะเราต้องพยายามกวดด้วยกวดให้แข็ง บางทีเราไปใช้งานนะฮะ สลงสแลกอาจจะมีการยืดตัวนิดหน่อย เราใช้งานวิ่งได้สักเที่ยว2เที่ยวเราก็ควรที่จะต้อง กวดสาแหรกนะครับ หากุญแจกวดเองก็ได้นะครับมุดใต้ท้องเข้าไปแล้วก็กวดเองก็ได้หรือไม่ก็เข้าอู่นะครับให้อู่เขากวดให้ครับ กวดสแลกให้แข็งแรงกวดสักประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งก็แน่นแล้วก็อยู่แล้วครับ เพราะบางครั้งเนี่ยนะสแลกอาจจะ มีการที่เคลื่อนตัวได้หรือว่ายืดหยุ่นได้เนาะ เราก็ต้องพยายามกรวดด้วยนะครับ เอาแหละวันนี้พาเพื่อนๆมาดู ทรงแหนบนะครับนะฮะจัดทรงสายย่อ อันดับแรกคือการเจาะรูย้ายหูแหนบขึ้นไปด้านบน เจาะตรงคัสซีนะครับ เจาะทะลุไปเลยย้ายหูแหนบขึ้นไป รถก็จะย่อครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงเตง เป็นตรงเตงสั้น รถก็จะย่อแล้วครับ ถ้าบางคนไม่เจาะด้านหน้าไม่ย้ายหูแหนบด้านหน้าจะเปลี่ยนเป็นตรงเตงสั้นก็ รถจะย่อลงไปประมาณ1นิ้วนะครับ ตรงเตงนี่ก็จะอยู่แค่ประมาณ3นิ้วครึ่งนะฮะ ช่างก็พ่นสีนะครับนะฮะ ตีแหนบให้ตรงก็พ่นสีเข้าไป เป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับใช้เฟืองของ เดิมติดรถมาเลย สวยครับสวย รถในปัจจุบันนี้นะฮะถ้าจะเอามาบรรทุกเราก็ต้องใส่เพลาลอย จะได้แข็งแรง จะได้ไม่เสียง่ายครับ เอาละเพื่อนๆรอติดตามชมนะฮะคันนี้นะครับนะฮะ ต้องบอกว่าหัวดุมของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆ หัวดุมขันน็อต8ตัวครับ แล้วก็มี น็อตล้อที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะ มีความแข็งแรงกว่าเดิมแน่นอน ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ